เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วนะคะว่าทุกวันนี้เนี่ยโทรศัพท์มือถือค่ะ ไม่ได้เป็นเพียงแค่อุปกรณ์เครื่องมือสื่อสารที่ใช้โทรเข้าหรือว่าโทรออกแล้วนะคะ แต่ว่ามันยังเป็นอุปกรณ์แก้เหงาชั้นเยี่ยมเลยล่ะค่ะ ใช้ออนไลน์ในโลกโซเชียลไม่ว่าจะเป็นการดูหนัง หรือว่าการฟังเพลงค่ะ การเล่นเกมบนโทรศัพท์มือถือ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะคะ ที่โทรศัพท์ในยุคปัจจุบันเนี่ยพร้อมที่จะรองรับแอปพลิเคชันประเภทเกมในทุกๆรูปแบบค่ะ มีคนไทยซนๆกลุ่มหนึ่งค่ะ เขาคิดและผลิตเกมบนโทรศัพท์มือถือนะคะ และใช้ชื่อเรียกแทนตัวเองว่า Monkey Wrench Game ค่ะ Excite Mountain Bike คือเกมของกลุ่ม Monkey Wrench Game ค่ะ เกมนี้เกิดขึ้นจากทีมงานที่มีความชื่นชอบกีฬาจักรยานเสือภูเขา โดยนำหลักการของเกมประเภท Endless Running มาใช้ ผู้เล่นคือนักปั่นที่ต้องปั่นจักรยานไปบนภูเขา ตะลุยไปตามทางวิบาก หลบหลีกสิ่งกีดขวางมากมาย และสัตว์ป่าที่เข้ามาเป็นอุปสรรค กระซิบนิดนึงค่ะว่า ฉากที่สร้างขึ้นในเกมนี้มีแรงบันดาลใจจากอุทยานแห่งชาติของไทยหลาย ๆ แห่ง ที่คนทำเกมไปสัมผัสมาค่ะ เกมนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้มีวิธีการเล่นที่ง่ายค่ะ ใช้ระยะเวลาไม่นานในการเรียนรู้ เอียงมือไปทางซ้ายก็เลี้ยวซ้ายค่ะ เอียงจักรยานไปทางขวาก็เลี้ยวขวา อยากจะจำข้ามสิ่งกีดขวางนะคะ ก็แค่ลากมือจากล่างขึ้นบนค่ะ หรือว่าอยากจะหลบก็แค่ลากมือจากบนลงล่าง วิธีการบังคับเนี่ยไม่ยากเลยนะคะ ขนาดมือใหม่อย่างกุ้งเนี่ยนะ ยังเล่นผ่านไปตั้งหลายด่านแล้วค่ะ นอกจากนี้ตัวเกมยังมีฟีเจอร์อื่น ๆ ที่ช่วยให้การเล่นเกมมีความสมบูรณ์มากขึ้น โดยผู้เล่นสามารถปรับแต่งตัวละคร เปลี่ยนเครื่องแต่งกายของนักปั่นและจักรยานได้ สร้างสีสันใหม่ในส่วนต่างๆ ได้ เพื่อให้ตัวละครในเกมมี character อย่างที่ต้องการไม่เหมือนใคร นักปั่นยังซื้อของเพิ่มเติมได้ โดยนำเงินที่เล่นได้จากเกมมาใช้ และสามารถแข่งกับเพื่อนๆ หรือคนทั่วโลกได้ผ่าน Facebook ส่วนเรื่องการอัปเกรดนักปั่น ผู้สร้างเกมยังออกแบบให้ในเกมเพิ่มความสามารถในการทำคะแนนได้มากขึ้น ด้วยการใช้เงินหรือสิ่งของที่สะสมได้ในระหว่างเล่นเกม ก็อย่างที่บอกนะคะว่าเกมนี้เนี่ยจะเสร็จสมบูรณ์และพร้อมให้ดาวน์โหลดได้เล่นฟรี ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันสิบสี่ ค่ะ ขอย้ำเลยนะคะว่าฟรีค่ะ พี่ๆใจดีแบบนี้เนี่ยเราขอชื่นชมจริงๆค่ะอุ้ยแต่นั่นก็ไม่ได้สำคัญเท่าการพัฒนาซอฟต์แวร์นะคะ เมืองไทยของเราเนี่ยยังต้องการงานดีๆแบบนี้ค่ะ Monkey Wrench Game ถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างการพัฒนาซอฟต์แวร์ไทย เพื่อคนไทยค่ะ สามารถติดตามผลงานเพิ่มเติมของพี่ๆเขาได้ที่ Facebook นี้นะคะ ก่อนที่จะมีผลงานต้องมีแรงบันดาลใจก่อนนะคะ เริ่มต้นที่ไอเดียต่อยอดด้วยพรสวรรค์ค่ะ ก้าวไปด้วยการตลาด เมื่อทุกอย่างเข้าตาผู้บริโภคแล้วเนี่ย ความสำเร็จก็อยู่ไม่ไกล แค่เอื้อมค่ะ สนับสนุนโดย สำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติ องค์การมหาชน